เอาเลยครับก็กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะอ่ะวันนี้นะครับก็มาอยู่ใน Lineเกมเศรษฐีนะครับผมก็จะมารีวิวเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ จี้เรหลังนะก็ตอนนี้นะครับผมกำลังสั่ง พวกอุปกรณ์ต่างๆมาอยู่นะตอนนี้ ผมก็ ปรับไมค์ใหม่ไม่รู้น่าจะแบบว่า <laughs> ไมค์ไม่แตกนะครับน่าจะแบบได้ยินเสียงผมแบบว่าปกติแบบที่ผมแบบว่าเคยแบบทำคลิปหรือ stream มานะผมก็ย้อนไปดู Resident Evil ของผมนะครับใน Playlink นะใครที่แบบว่าอยากฟังเสียงเก่าๆอ่ะเลย ลองย้อนไปดูได้นะใน Resident Evil นะครับใน Playlink นะก็แบบว่า <laughs> ผมอยากได้เสียงผมกลับมาเหมือนเดิมนะ นะครับมันเป็นที่โปรแกรมหรือว่าไมค์ผมก็ไม่รู้นะครับผม โหลด Recording มาใหม่นะครับก็น่าจะปกตินะครับน่าจะไม่แตกนะโอเควันนี้นะเป็นเวนเล่หลังนะครับเป็นจี้ที่แบบว่าโหดอยู่นะที่ผมดูมานะครับ ก็ประกาศจะไม่มานะครับวันนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟมันหน่วงหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับคือผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าหลายๆคนเป็นด้วยนะอ่ะ มาดู อีเวนต์ประจำสัปดาห์ก่อนนะครับก็เป็นวันจันทร์วันพุธนะโกยเพชรเหมือนเดิมนะครับก็ มีโกยทองแผนที่ arena นะครับแล้วก็ login ฮะอะไรนะ login พิเศษนะแล้วก็พิเศษโกยเพชรวันที่17คืออะไรนะ มันผ่านมาแล้วไม่ใช่หรอนะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรารอประกาศก่อนแล้วกันนะ คือช่วงเนี่ยผมแบบว่า <laughs> ลืมเวลาโกยเพชรนะครับก็ มันแบบว่ายังไงล่ะก็เลยแบบไม่ได้โกยเพชรนะครับไม่งั้นอาจจะมีแบบว่าเพชร 5-6,000 เลยนะ เนี่ยขนาดผมแบบว่าไม่ได้โกยนะครับยังมีเพชรอยู่ 3,000 นะถ้าโกยนี่น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวถ้าแบบว่ามันลงตัวเมื่อไหร่นะครับเสียงผมปกติอะไรนะไมค์แบบว่าปรับ ได้นะแบบว่า <laughs> ไม่ให้แบบมันแตกนะครับก็เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะเจอกันนะ stream นะโอเค เป็น ลูกบาศก์แบบเลือกนะครับก็อันนี้เป็นเที่ยวรอบโลกนะ ก็อีเวนต์วันนี้นะครับที่เด็ดก็คือเป็นแปลนกระโดดนะครับอุปกรณ์เขียนแบบกระโดดอุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้านะครับแล้วก็แกนแม่เหล็กคิตตันนะราชาดับเบิล อุปกรณ์เขียนแบบเศรษฐีแล้วก็การ์ด เชิญปาร์ตี้ การ์ดบัตรเชิญอ่ะเป็น home party นะก็เป็นจี้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับก็อีเวนต์นี้นะแต่การตามหานี่น่าจะยากนะครับผมดูจาก <laughs> ทรงนะ ไอ้นี่นะใช้ถึง5อันแล้วก็ใช้ปลาสายลุงนะครับโอ้โห ขนาดปลาทองมันยังไม่ออกจะเอาปลาสายลุงนะสุ่มต้องสุ่มให้ได้ X เท่านั้นด้วยเปล่าเนี่ย แต่ข้อดีคือของอีเวนต์เนี่ยคือคันเบ็ดอ่ะมันสามารถเอามาแลกเป็นแสงได้ไหมคุณผู้ชมอ่ะเป็นแสงลดเวลา victory ออกเกาะนะครับ อีเวนต์การเล่นก็ดีขึ้นนะ ปรับ triple มาเป็นลูกบาศก์สุดยอดลูกบาศก์เพชรนะครับผมก็ชอบนะอันนี้นะแล้วก็รางวัลต่างๆผมก็ไปเล่นมาแล้วตาหนึ่งนะ ตาสองตานะครับ ก็ไปดูเที่ยวรอบโลกกันดีกว่านะครับก็อีเวนต์ มันแบบว่ายังแบบว่ายังไม่ได้อัพมานะประกาศ รู้สึกว่าวันนี้แบบว่าเซิร์ฟค่อนข้างแบบล่าช้านะครับ เมื่อกี้คืออะไรนะ ผมบิน รู้สึกว่าบินครบจะได้ลูกบาศก์ทวีปป่ะคือเน็ตผมไม่ได้กากนะครับผมไปเปิดYouTube หรือว่าอะไรเช็คเน็ตมานะแต่แบบว่า มันอยู่ที่เกมเศรษฐีเนี่ยทำไมมันกากๆไม่รู้เปล่าอะเป็นที่ผมหรือว่าคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่านะครับได้5เพชรเองเหรอ ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้น่ะ บินเสร็จจะได้นั่นเปล่าลูกบาศก์แพนกวินหรือเปล่านะ นี่ครับ เมื่อรับรางวัลพิเศษทุกครั้งเมื่อท่องเที่ยวแต่ละทวีปจะรับลูกบาศก์แมวดำ นะครับ โอ้โหถ้าแจกลูกบาศก์แมวนี่ก็แสดงว่าเราน่าจะมีโอกาสแบบได้ของเยอะนะเนี่ยเว้นนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูประกาศสักแป๊บนะว่ามายังนะ ก็น่าจะยังไม่มาแล้วมั้งเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันดีกว่านะเว้นนี้ผมจะตามหานะครับเป็นแปลนลอยฟ้านะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้แปลนลอยฟ้าผมหวังแค่เนี่ยพอนะไอ้บัตเชิญโฮมปาร์ตี้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีว่า ไอ้จี้เนี่ย ไอ้สอนจี้เนี่ยมันดีหรือเปล่านะถ้าเป็นแบบว่า ไอ้ที่มันออกง่ายๆเนี่ยนะครับ คือผมไม่มีไอ้นี่นะแต่อุปกรณ์เขียนแบบเศรษฐีนี่ผมมีนะ ราชาดับเบิลนี่ผมก็เคยใช้นะมาประยุกต์ใช้กับเรือบางตอนที่ไม่มี แปลนลอยฟ้ายังไม่เข้านะผมชอบอยู่นะครับไอ้สำหรับราชาดับเบิลนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดก่อนนะคือผมสุ่มไป100เพชรแล้วก็ อะไรวะผมลืมไปหนึ่งนะ แล้วก็เปิดของดองนะครับเปิดของดองนะ ก็ได้มาตามที่เห็นนะครับ ทำไมเซิร์ฟมันหน่วงหรือเปล่านะ ก็สำหรับใครที่ฟังผมมาตอนนี้ก็เสียงผมปกติหรือยังนะครับแบบว่าแบบเก่านะแบบที่หลายๆคนเคยฟังแต่ก่อนนะครับ ที่ผมเคย stream เคยทำคลิปนะ ช่วงนี้คือแบบว่าถ้าที่เสียงผมแปลกๆเนี่ยผมก็แบบว่ายังไงล่ะ มันเหมือนแบบว่า เป็นที่ไมค์หรือว่าอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ไม่ติดเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองจัดกันสัก 1,000 นะครับถ้า 1,000 ได้1จี้เนี่ยผมว่าคุ้มนะ แล้วตอนเนี้ยคือผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟมัน ping หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับมันค่อนข้างแบบ lag นะ หรือเป็นที่เน็ตผมก็เช็คมาแล้วนะว่ามันแบบค่อนข้างแบบว่าโอเคนะ ไม่ได้ช้านะครับ ก็ใครเป็นนี่ก็สามารถเม้นได้นะครับ แล้วไม่ออกเลยนะ ทำไมไม่ออกเลย ก็มาดูกันนะว่าเราจะได้ อะไรบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ อ่ะ คันเบ็ดมานะคันเบ็ดนี่ถือว่าดีนะครับเอาไว้แลกแสงนะถือว่าไม่เกลือนะสำหรับผมนะครับคันเบ็ดนะสุ่มแบบว่า สุ่มแบบ300ได้คันเบ็ดมา3อันผมว่ามันก็ดีนะเหมือนเราไปแลกแสงอ่ะ แสงก็ มันมีออกเกาะเน้นๆปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับใครที่ตามหาออกเกาะก็เว้นนี้แหละนะครับ ก็จะได้แบบว่า <laughs> ไม่นอนคุกนะแต่ผม85ยังนอนคุกเลย ได้ปลานะครับปลารู้สึกว่าจะเป็นไอ้เจ้าปลาสีน้ำตาลนะออกง่ายนะครับ ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันหน่วงหรือเปล่านะคือผมอัดตอนช่วง บ่ายสอง10 กว่านะ15 ทีนะครับช่วงต้นๆเลยนะ ประกาศยังมาไม่ครบนะครับ ดูดิ โอ้คันเบ็ดมารัวๆนะ ถ้าคันเบ็ดมาแบบนี้ผมชอบนะครับเอามาเลยนะ <laughs> แต่ปลาเอสนี่ถ้าได้มานี่ก็ โอ้ คือแบบว่ามันเหมือนแบบต้องให้ไปต่ออะไรแบบนี้นะถ้าปลาเอสได้ปลาเอสมานะครับมันออกยากนะ ไอ้วัตถุดิบเอสเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ไป อัปเกรดก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้มีอีเวนต์ทางด้าน เชิญเพื่อนแล้วก็เล่นนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะเดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูนะครับตอนช่วงแบบว่าท้ายๆนะว่าเป็นอันไหนนะครับก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็นี่แหละตรงนี้แหละครับเป็นอะไรที่แบบว่า ดีนะสำหรับอีเวนต์นี้ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ทำไหมก็ ผมว่าจี้มันดีนะจี้มันโหดโหดทั้งนั้นเลยอ่ะก็คืออีเวนต์เนี่ยหลักๆก็คือเป็นของทางด้านจี้นะครับ ถ้ามีจี้เนี่ยสามารถเล่นกับตัวละครได้หลายตัวนะครับก็จะทำแบบว่า make ตัวละครให้แบบเก่งขึ้นนะนะครับจี้นะ สำหรับตัวละครที่แบบโหดๆนี่ก็ต้องรอแบบเว้นดีๆมาแล้วกันนะครับ ค่อยสุ่มนะ แต่จี้นี่เล่นได้หลายตัวนะจี้หลักที่ใช้กันใน beta ก็น่าจะเป็นแบบแปนสปริงแปนท้องฟ้านะครับส่วนแกนแม่เหล็กอ่ะผมก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ก็ ยังมีคนมาเล่นอยู่นะครับแกนแม่เหล็กนะ แต่นานๆที่เห็นนะแต่หลักๆนี่จะเป็นแปนลอยฟ้านะครับ <laughs> สามารถใส่กันได้ทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายล้มสายวิกหรือว่า ใส่ได้หมดนะใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับแปนลอยฟ้านะ ดูดิมันหมุนแบบนี้นะผมก็งงนะครับไม่รู้เป็นอะไรของมันอะ หลายๆท่านเป็นหรือเปล่านะก็มาคอมเมนต์ได้นะครับว่าเซิร์ฟเป็นไรนะ ผมได้คันเบ็ดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูประกาศเลย มาหรือยังนะครับก็จะให้ดูว่ามันได้เพชรจากไหนบ้างอ่ะที่เครื่องรางสุดทิศกลับมานะครับผมก็เป็นแปนจรวด ไม่ใช่แปนจรวดดิแปนสปริงแปนท้องฟ้าแกนแม่เหล็กราชาดับเบิลนะครับอุปกรณ์เขียนแบบมหาเศรษฐีการ์ดโฮมปาร์ตี้นะ จี้ที่ได้เพชรเท่านั้นนะครับก็จะเป็นจี้ อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดกับแปลงลอยฟ้านะ ก็ เป็น2จี้นี้เท่านั้นนะครับที่จะได้เพชรนะครับก็อีเวนต์นี้หมดวันที่22นะ <laughs> อีเวนต์อื่นนี่จะไม่ได้เพชรนะครับถ้าเป็นแรกอันอื่นนะ ส่วนแสงนะครับแสงสุ่มแห่งเกียรติยศ Victory นะก็จะได้ มีโอกาสได้ทอยเต๋านะครับ28 เปอร์แล้วก็ออกเกาะ85นะครับหลุมดำ20ชนะเกมนัด90นะแล้วก็เป็นเลือกการ์ดต่างๆนะ ส่วนเกาะล้านนี่ก็657585เลยนะครับก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับก็3อันลุ้นได้ง่ายเลยนะ ส่วนล้มละลายเนี่ยก็เป็น28นะครับ double 70ตัดน้ำฟ้า50ป้องกันนะออฟที่หลายคนตามหามาก็มานะครับล้มละลายนะ เป็นออฟป้องกันนะครับผมก็น่าจะตามหาเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะไม่มีระบบแบบ fix นะครับอ่ะส่วนคูปองแลกแสงเกียรติยศรูปบัตรแบบเลือกแห่งแสงนะครับไอที่แบบว่า เที่ยวโลกนะมี double เกาะล้างสลายหลุมดำ landmark นะครับก็ตามหาได้จากนี้เลยนะใครที่ตามหาอย่างอื่นนะครับก็ ลองแบบว่าไป บินให้ครบนะครับ โอ้โห มันเอามาขายวะ อันนึงนี่นะจะลุ้นได้ไหมอันนึงนะครับ โคตรน้อยเลยนะอันนึง 29 บาท ทำไมเว้นนี้มันแบบว่าเหมือน มันยกจี้ไงไม่รู้นะแล้วตอนนี้เป็น นุ่งหน่วงนะครับเซิร์ฟเวอร์นะหรือว่าเป็นที่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นแหละ ปกติชื่อมันต้องขึ้นรัวๆนะ ทำไมวันนี้ชื่อแบบไม่ค่อยขึ้นเลยนะ โห S นะครับแต่ไม่ใช่เป็นจี้นะไอวัตถุดิบอีเวนต์จี้ใหม่มันอะ มาสุ่มในนี้บ้างนะ อ้าว what the เปิดโอ้โหคันเบ็ดมารัวๆนะ ถือว่าดีนะครับอีเวนต์นี้นะคันเบ็ดนะครับได้5อันแล้วนะเหมือนผมได้แสงมาละอันนึงอ่ะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ช่องจี้ก่อนนะ แม่งโคตรเยอะเลย ก็น่าจะเอา GS ไปอัพเลยนะครับเพราะว่ามันนั่นแล้ว เดี๋ยวเอา GS ไปอัพเลยนะ ถ้าไม่ติดนะครับ โอ้แสงค่อนข้างเยอะนะ จี้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะอ่ะ ติดไหมเอ่ยโอเคติดนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ช่องจี้สักแป๊บนะเราก็ระหว่างนี้เราก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมจะพูดให้ฟังว่าสำหรับอีเวนต์เนี่ยมันดีหรือไม่ดีเราจะรอดูนะว่าผมจะลองสัก 1,000 เพชรเนี่ยถ้า 1,000 เพชรแล้วแม่งได้แบบว่า <laughs> จี้บนๆมาแม่งโคตรดีนะมันคุ้มมากนะครับสำหรับแปลลอยฟ้าหรือว่าต่างๆนะครับแต่ถ้าแบบว่า <laughs> ได้จี้ข้างล่างก็ถือว่าคุ้มเหมือนเดิมนะในราคา 1,000 เพชรนะผมมองว่าไม่แย่นะ 1,000 เพชรนะครับ ถ้าเป็นนอกเหนือจากนั้นก็ <laughs> ไม่รู้นะ ของผมน่าจะ ได้แสงอะแหละ ถึงไม่ได้เพชรแต่ผมสุ่มไปประมาณ 400-500 แต่ผมได้แสงผมก็คุ้มนะคุ้ม ผมว่าผมคุ้มนะ แต่ผมขออัพสักแป๊บนะครับ เคลียร์ช่องจี้กันไปยาวๆนะ ก็ช่วงนี้เป็นในบ้างนะสำหรับวิกฤตโควิด -19 น่าจะอ่อนตัวลงนะครับแต่ก็เดินทางไปไหนระมัดระวังกันด้วยนะครับ เราจะอัพจี้กันก่อนนะ รับ อัพจี้พวกนี้นะครับ เอาไว้แบบว่าเอาไว้แบบรวมเล่นก็ได้นะ ถ้าใครแบบมีจี้เยอะนะครับ ผมจี้ S มันเยอะไงก็ต้องทยอยเอาออกกันละเพราะว่าไม่งั้นมันจะรกคลังนะ ชื่อผมเพิ่งขึ้นเห็นปะ แสดงว่ามันดีเลย์มากอะ อ่ะเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อนะ เมื่อไหร่จะสุ่มหมดเนี่ยคลิปนี้เนี่ย ช้าง อ้าว หาย เพื่อเพชรรถนะครับแต่ยังไม่มีกล่องให้สุ่มพระเจ้า มาเถอะ ไหนๆถ้าออกยากก็มาเถอะนะผมว่าน่าจะมีแบบว่าชดเชยเพชรแน่นอนเพราะว่าเซิร์ฟมันหน่วงๆนะ ก็รอดูนะว่าจะมีหรือเปล่านะ เพราะผมคิดว่าเน็ตผมก็น่าจะไม่มีปัญหานะ หรือว่าอาจจะเป็นที่ผมก็ ไม่รู้นะอ่ะผมลบ <laughs> ให้ผมขายเลยดีกว่า ขี้เกียจอัพแล้วนะครับ มาว่างอีกประมาณ20ที่นะ สุ่มอันนี้นะ200นะ ก็ไม่เอาจี้บนก็ได้นะ 1,000 เนี่ยขอจี้ข้างล่างก็ได้อ่ะปลามานะครับผม มาแล้วนะน่าจะขาดอีกประมาณ2ตัวนะครับก็จะแลกได้1จี้นะผมจะแลกเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับมารีวิวนะ ว่า มันยังโหดดิบเถื่อนอยู่หรือเปล่านะ เวนนี้ผมว่า คนเติมตังค์นี่ก็ <laughs> น่าจะได้จี้หนึ่งเลยมั้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูสักแป๊บนะเติมร้านค้าลึกลับไปเนี่ย แล้วก็ซื้อไอเทมจำกัดนะ2อันเนี่ยครับน่าจะได้จี้หนึ่งเลยนะผมว่านะ ถ้าคันเบ็ด <laughs> ไม่ออกนะ อันนี้ผมสันนิษฐานนะ ถ้าได้คันเบ็ดมาเยอะก็คุณก็ได้แสงประมาณอัน2อันนะในราคา101นะครับ ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะ ส่วนผมนี่ก็ นะ มีเพชร ก็เอาเพชรสุ่มแล้วกันนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเสียตังค์เยอะมาก ถ้าสัก2กล่อง29 บาทก็น่าลุ้นอยู่นะ3กล่องก็ได้ไปเนี่ยคืออ่ะคันเบ็ดมารัวๆนะครับโอ้โหค่อนข้างดีว่ะผมชอบเลยไปเนี่ย แสงมาจัดๆนะอีเวนต์นี้ เดี๋ยวเราน่าจะ เกือบได้นะครับได้ปลาอ้าวได้แล้วนี่หว่าได้แล้วจี้หนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มให้มันเหลือ 3,000 แล้วกันนะ สุ่มไปขำๆแล้วกันนะครับ ไอ้สุ่มให้มันเหลือ 2,000 นะเราก็จะน่าจะหมดไปประมาณ 1,000 กว่าๆนะ 1,000 ไม่ถึง 1,500 ได้ทั้งจี้แล้วก็ได้ทั้งแบบว่า อะไรวะแสงรีออฟนะครับ ไอ้บวกออกโคตรยากนะ ถ้าจะไปหวังเอสดิหือบอกเลยว่า <laughs> คุณกดยอมแพ้ตอนนี้ยังทันนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่าดวงดีๆผมก็ คิดว่าน่าจะแบบว่าออกแบบรัวๆนะสุ่มแบบว่า100แม่งก็ได้แบบปลาเอส 2-3 อันเลยไหมนะ แต่สำหรับผมนี่ก็ น่าจะ ได้ประมาณนี้แหละมั้ง GA บวกจะพึ่งนะ ผมไม่รู้เป็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองถ้า จบ ลงจากลงคลิปนี้เสร็จผมก็น่าจะแบบว่าไปรีเกมแล้วก็รอจังหวะเข้าใหม่ๆดูนะว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้ว่า ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะหรือว่ามันเป็นที่เซิร์ฟนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนึงนะ ก็เสียงผมแบบเก่าน่าจะกลับมานะครับนะ ผมก็ตามหาเสียงเก่าผมกลับมา แสงทั้งสองอันแต่ไม่มีเลย A บวกสักสองอันก็ได้ ใช้กี่อันวะ A บวก เฮ้ยทำไมช้ามาก โอ้โหเบ็ด2อัน ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะ เป็นอีเวนต์รีแสงแล้วกันนะอีเวนต์นี้นะครับก็ ใครที่ตามหา <laughs> แสงนะครับก็มาจัดได้นะ โอ้ผมน่าจะแลกได้เยอะแหละ แลกได้จี้หนึ่งแล้วก็แสงมารีจี้ด้วยนะพอดีเลย 1,000 ได้จี้หนึ่งพร้อมแสงนี่ผมว่ามันก็ถูกนะผมว่ามันถูกนะสำหรับผมนะถูกมากๆเลยแหละ จี้นั้นนะผมตีประมาณจี้ละ 2,000 นะครับไอจี้ข้างล่างนะ โอ้โห คันเบ็ดออกรัวๆนะออกง่ายมากนะครับผม รู้สึกว่าแสงจะออกง่ายอยู่นะแต่เป็นพวก A บวกกากๆกับ GS กากๆนะครับ แบบไม่มีแสงในอีเวนต์นะ ไม่รู้ว่ามันจะอัพอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะเพราะว่า คือผมรีบเข้าแล้วมาทำอีเวนต์อะไรเงี้ยเผื่อแบบว่ามันอัพที่หลังแบบว่าเอาแบบปลามาให้แลกนะครับ หรือว่าแบบมีระบบรวมหรือว่าอะไรนะ เพราะว่าวันนี้มันรู้สึกว่าอัพช้ามากนะครับหลายๆคนก็น่าจะบ่นกันแหละ ในคลิปก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะก็เป็นอีเวนต์สำหรับรีแสงแล้วกันนะครับก็น่าจะได้จี้หนึ่งแล้วแหละนะ 1,000 เท่าไหร่นะได้จี้หนึ่งนะก็ถือว่าคุ้มนะเอาผมไปแลกมาเลยดีกว่านะแลกให้ดูนะ ผมจะแลกเป็นเจ้า โอ้โหของผมเหลือโคตรเยอะเลยอ่ะแลกเจ้าการ์ด Home Party นะกันนะ 1,000 ได้จี้สนุกๆมาเล่นนะครับแล้วก็แลกแสงมา1กล่องนะ เป็น สุ่มนะครับผม ก็ ขอเป็นล้มละลายนะครับ ป้าบ <laughs> ว่าแล้วต้องเป็นแลนด์มาร์กนะเดี๋ยวเราอีกสักกล่องแล้วกันนะแสงสัก2กล่องก็ได้นะครับ ขอเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ แลนด์มาร์กนะครับ ป้าบ Victory โอ้ก็โอเคนะ อย่างน้อยมันก็แบบว่ามีให้ลุ้นเยอะนะ อ่ะอีเวนต์นี้ก็ <laughs> เดี๋ยว ที่ผมไปไหนวะ หรือว่ามันเต็มเนี่ย เต็มหรือเปล่าเต็มน่าจะเต็มหรือเปล่านะผมรับมาแล้วกันนะครับก็อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดติดตามกันได้นะครับพูดคุยกันได้ตลอดนะสำหรับช่องผมนะครับผมก็จะทำแบบเกมไลฟ์สไตล์ก็จะลงให้ดูกันนะว่า อยากชอบเกมแนวไหนก็สามารถไปดูได้นะครับสำหรับเกมถีนี่ก็มีให้ลงให้ดูอยู่เรื่อยนะครับก็สามารถขอแบบว่ามาได้นะว่าจะให้ทำแนวไหนนะครับผมก็รออ่านรอตอบอยู่นะ นะครับ ผมก็จะอัพอันนี้แล้วก็รีแสงให้ดูนะ ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ ผมน่าจะรีเอาแสงน่ารีก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยรีเป็นแลนด์มาร์กนะครับเพราะว่า <laughs> เราจะได้รู้ว่ามันเกลือไม่เกลือนะเดี๋ยวเราอัพไปก่อนนะ หมุนเก่งนะ ขอละลาย GS ด้วยนะครับ ก็ 1,000 ประมาณ 1,300 ได้จี้หนึ่งอะผมว่ามันถูกนะ ในราคาที่ถูกนะครับบัตรเชิญในราคา 1,300 นะ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ จัดกันไป หนักๆกันเลยนะอีเวนต์นี้โอ้โหออฟเป็นออฟดีนะออฟกู้นะแต่เราจะรีนะครับไม่เป็นไร ไหนเอ่ยแสง วิตอรี่นะครับก็มี เบิ้ลออกเกาะขอเป็นเบิ้ลกับออกเกาะแล้วกันนะ เพราะเปอร์เซ็นต์มันเยอะดีไง ได้อะไรเอ่ย เป็น50นะครับ50ธรรมเนียมนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถ้าเป็นออฟ กากาที่แบบดีนะ ดีแสงพิเศษแล้วกันนะครับ เป็นของดีๆพูดง่ายๆนะครับมี ของดีๆทั้งนั้นนะ แต่รีไปเถอะนะครับ โอ้ยตัดการ์ด75เลยเหรอโอ้โหโหดมากๆเลยเนี่ย โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รีเดออฟดีด้วยนะจากแสงพิเศษที่ผมดองไว้นะครับ ก็แลกได้อย่างละอันนะก็ ใครชอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับพูดคุยกันได้ตลอดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม